ค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์แทนบึงโขงหลงนะครับ
อาจารย์แทนบึงโขงหลงค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เดินทางมาพออาจารย์เพิ่นพอดีเลยค่ะ เป็นบุญเป็นวาสนาค่ะ พี่น้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ได้โอกาสเบิกโชคเบิกชัยเบิกทรัพย์เบิกสินเด้อ
ค่ะสาธุ
ท่าน ท่านที่ยังไม่ได้มานะครับก็ขอให้ท่านอธิษฐานกับที่เทวดารักษากายท่านเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่มีพญานาคทุกตระกูลที่รักษาองค์ท่านอธิษฐานว่าข้าพเจ้านี่ขอสะสมทรัพย์บารมีขอเบิกทรัพย์ที่มีอันเป็นนาคทรัพย์ เป็น ให้เป็นมนุษย์สมบัติข้าพเจ้านี่ขอมีพลวัตปัจจัยให้มากราบสักการะปู่อือลือนคราชราชาที่เกาะดอนโพกลางน้ำอำเภอบึงโขงหลงแห่งนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้ว คำอธิษฐานของท่านนะฮะจะสำเร็จสำเร็จจะเป็นพลวัตปัจจัยให้ท่านได้มาเด้อ
ค่ะโอ้
นะฮะนี่เป็นเคล็ดการอธิษฐานนะฮะมีมีคนที่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เขามาอธิษฐานอาจารย์ก็เลยให้คำแนะนำว่าคนที่อยากมาให้ทำยังไงคะอาจารย์
อืม
เขาก็ว่าอธิษฐานกับพญานาคผู้รักษาไก่สังขารข้าเจ้าว่า
ค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้าเบิกทรัพย์อันเป็นพญานาคให้มาเป็นทรัพย์มนุษย์
ค่ะ
อ่าให้ข้าพเจ้ามีปาฏิหาริย์ทางการเงินให้เกิดมีกำไร อ่าในกิจการเกินคาดหมายเกินประมาณจนข้าพเจ้าเกิดเหตุอัศจรรย์ทางเศรษฐกิจแล้วข้าพเจ้าจะมามีพลวัตปัจจัยมากนะปู่อือลือนาคราชของเราไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้านี้ มีศรัทธามาจากจังหวัดสุรินทร์นะโดยการนำของพระอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์เขตนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็ได้มีโอกาสเบิกบุญในศรัทธาเพิ่นครั้งที่แล้วนะครับท่านศรัทธาเพิ่นมางวดที่แล้วท่านได้ สามตัวตรงเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ สาธุค่ะ
สองล้าน
โอ้ค่ะ
สองล้านนะครับเที่ยวนี้เที่ยวนี้ประจำวันที่สิบหก
ค่ะ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ค่ะ
จุดเบิกโชคเบิกชัยแล้วนะครับอธิษฐานธูปได้ สองหกห้าเมื่อเช้านี้
โอ้สาธุ
เลขดีเก้านาฬิกานะครับขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้รับบุญเด้ออาจารย์ว่านแจกไปแล้วให้ทุกท่านได้โชคอันเป็นทรัพย์นาค่าเด้อสองหกห้าความมหัศจรรย์เกิดจากบ่อนใดหูบอ
ค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์ผู้นำพิธีเนี่ยมีพระพระเกจิท่านท่านมาพร้อมเนาะอาจารย์ก็มีได้โอกาสได้รับรับนิมนต์เพิ่นกิจนิมนต์เพิ่นก่อนที่จะมาหนึ่งคืนท่านนั่งสมาธิขอปู่อือลือนะครับและจุดธูป ตอนสองทุ่มได้เลขสองหกห้านะครับ
อืม
ในวันถัดมาหมายถึงวันนี้นะฮะจุดธูปหน้าตำหนักอีกเก้านาฬิกาสองหกห้าตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะ อืม
เป็นเหตุอัศจรรย์มากนะฮะ
ค่ะ
ก็ท่านทั้งหลายก็ขอให้บุญถึงบุญใดก็ให้ได้เบิกทรัพย์เบิกสินเบิกโชคเบิกไส้อันเป็นทรัพย์พญานาคนะค่ะให้นี้บุญมาปฏิสังขรณ์ศาสนาให้ได้มาหาปู่เฮ้าสมสาสมลือเด้อเอาท่านท่านที่ยังมาไม่ถึงบุญไม่ฮอดเด้ออ่าเดี๋ยวอธิษฐานจิตถึงหน้าปู่แล้วก็ขอให้มีบุญได้มาสักการะขอเบิกทรัพย์อันเป็นนาคสมบัติทุกคนทุกท่านเด้ออ่ะท่านดูด้านหน้านะครับนะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะอาจารย์ซอง
อ่า อ้าว
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ขออนุญาตนะคะอาจารย์ถามนะคะ
นี่
ว่าสำหรับผู้ที่อยู่ไกลเนาะค่ะ ที่เพิ่นยังบ่มีปัจจัยที่สิเดินทางมานี่
อ่า
ที่เพิ่นอธิษฐานจิตนี่เพิ่นต้องได้จุดธูปบ่ค่ะอาจารย์คะ
อ่าจุดธูปวันเสาร์นะครับ
จุดธูปวันเสาร์
จุดธูปวันเสาร์
กลางแจ้งหรือ
อ่า อ่าที่หิ้งบูชา
อ๋อ
ในในบ้านในเรือนของท่านเวลาดีหนึ่งทุ่มนะครับ
หนึ่ง
เพราะว่าเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ยเป็นเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงลงเยี่ยมยามลงลงประทานพร
อืม
ตามหิ้งห้างตามที่สักการะต่างๆเป็นเวลาหนึ่งทุ่มเป็นยังคือเป็นวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยเป็นวันของประจำวันเกิดของพระนาคปกผู้ที่เกิดวันเสาร์
ค่ะ
พญานาคที่ปกปักพระศาสนาก็คือเป็นประจำวันเสาร์ก็เลยถือว่าวันนี้เป็นวันดีของวันเสาร์
ค่ะ
ให้อธิษฐานวันเสาร์คำอธิษฐานของท่านจะเข้าถึง เข้าเข้าถึงความสำเร็จโดยไวโดยการนำของนาคราชทุกพระองค์ขอให้อธิษฐานในวันเสาร์เด้อ
ค่ะ
ที่สักการะของท่านธูปเก้าดอกนะฮะธูปเก้าดอกมีน้ำแล้วก็มีดอกไม้มีธูปเทียนตามแต่ท่านจะจะมีกำลังนะฮะอธิษฐานขอว่าขอให้
ค่ะ ค่ะ
พญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษากายสังขารข้าพเจ้า อนุโมทนาบุญในครานี้ข้าพเจ้าขอเบิกทรัพย์อันเป็นทรัพย์พญานาคออกมาเป็นทรัพย์มนุษย์ให้เป็นพลวัตปัจจัยในการปฏิสังขรณ์พระศาสนาให้ลูกหลานได้ไปกราบไหว้ปู่ฤานาคราชราชาให้สู่วังมหานครนี้ให้เบิกทรัพย์ออกมาแล้วทำบุญในศาสนาคาใด พญานาคผู้รักษาสังขารข้าพเจ้ามีอานิสงส์ในครานี้ด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วสำเร็จสำเร็จขอให้ท่านได้มาหาปู่ฤานาคราชราชาเด้อท่านเด้อท่านทั้งหลาย
ค่ะ
แล้วก็จะสมเด็จสมหมายทุกคนทุกท่านเหมือนพี่น้องท่านที่มาทั้งหลายนี้นะ
ค่ะ
อ่าจะสังเกตวันนี้ค่อนข้างอ่าหนาหูหนาตาแต่เช้าเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันอ่าสิบสิบสี่ค่ำนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวันดีเพราะว่าเป็นวัน อ่าที่ท่านจะเก็บคำอธิษฐานของมนุษย์ทั้งหลายขึ้นจตุมหาราชิกาพรุ่งนี้สิบห้าค่ำ
ค่ะ
นะฮะก็จะดีงามอืม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์คะบัดนี้แอดสิขออนุญาตเนาะค่ะ ถ้าผู้อยู่ทางไกลเนาะค่ะบ่ว่าอยู่ประเทศเฮาหรือต่างประเทศเนาะค่ะ ที่ได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้
ครับ
อยากติดต่อกับอาจารย์โดยตรงนี่ขออนุญาตลงเบอร์โทรได้เนาะค่ะ
อ๋อยินดียินดีครับอาจารย์กา
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าได้ได้เคยเป็นสะพานบุญให้หลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านที่
ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ยืนอยู่ใจกลางเมืองรัตภานคร
สี่หกสาม
มาอยู่ศูนย์กลางอยู่บนหัวใจของปู่อือรือเจ้าเมืองรัตภานคร
ห้าสอง สี่สอง ครับอาจารย์แทนบึงโขงหลงนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมทำบุญตั้งจิตเป็นสมาธิ
อาจารย์แทนนะครับสระเอทอทหารนอหนูนะฮะ
ละทุกสิ่งวางทุกอย่างลง
อ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้ท่านทั้งหลายเด้อ
รวบรวมสมาธิเข้าสู่ศูนย์กลางกายเพื่อรองรับญาณบารมี
ท่านที่มาโดยตนเองบ่ได้หลายท่านก็ ถวายออนไลน์ ก็แจ้งอาจารย์
อ๋อค่ะ
ของท่านปู่อือรือ
ล่วงหน้าอาจารย์ก็จะเตรียมเครื่องสักการะไว้ให้ถวายล่วงหน้า
มาประทานพรชัยในพิธีกรรม
เป็น
ค่ะ
ครั้งนี้
ออนไลน์ได้นะครับ
ค่ะ
ไปพร้อมๆกัน
ยูเครน อ่ารัสเซีย สหรัฐออสเตรเลียอาจารย์ก็
พุทธบูชามหาเตโชวันโตธรรม
เคยได้เชิญคำอธิษฐานของท่านทั้งหลายผ่านออนไลน์
บูชามหาปัญโย
ค่ะ
ก็สำเร็จสำเร็จเหมือนกันนะฮะ
สังฆบูชามหา
ค่ะมัน
ครับ
โพธโวโหติโนสโนขังอาภิปูชยามิ
ว่าสิถ้าอยู่ไกลอยู่ไกลแต่ ใจส่งถึงกันเนาะค่ะจิตส่งถึงปู่
ณทรง
ครับ
เฮาเนาะค่ะก็สิประสบความสำเร็จแมันบ่
ฟ้าโอทรงดินพุทธ
การที่
ค่ะอาจารย์
ทรงศีล
ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ
พาทรงหมดยะทรงวาจาพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาด
หนึ่งวันล่วงหน้าผู้ใดถวายออนไลน์เพิ่นก็จะโทรมานัดหมายอาจารย์อาจารย์ก็จะแนะนำให้
สังฆังแค ล้วคลาดศัตรูพานวินาศสันติ
มื้อคืนนี้ท่านต้องรักษาศีลให้ถ้วนเด้อ
ค่ะ
สาธุอุกาสาข้าพระเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
อ่าเพื่อเป็นการ รักษาศีลให้ถ้วนอานิสงส์ของการรักษาศีลครั้งนี้มอบปู่อือลือนคราชราชา
คุณพระบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทุกๆท่านทุกๆพระองค์ขอจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า
ขอให้คำอธิษฐานของลูกหลานเนี่ย ถึงความสำเร็จโดยเร็ววันนะฮะ พอหอดมือนัดหมายมาอาจารย์ก็จะทำพิธีให้
ด้วยว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธี
หน้าโต๊ะบูชานะฮะหน้าโต๊ะ
ค่ะ
บวงสรวงสักการะอัญเชิญบารมีแห่งองค์พญานาคราช
บูชา ท่านก็มีอานิสงส์อยู่เดิมโดยการรักษาศีลมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ทั้งเก้าพระองค์ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพเทวา
ท่านก็จุดธูปที่ที่บ้านของท่าน ส่วนหน้าหน้าโต๊ะบูชาอาจารย์ก็จุดอธิษฐานให้
บรมครูปู่
ค่ะ
พิธีก็จะ
ฤาษีหนึ่งร้อยแปดพระองค์ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์มาเป็นสักขีพยาน
ราบรื่นไปด้วยกันเสมือนว่าท่านเสด็จท่านเสด็จถึงท่าน ปู่เสด็จยานให้ถึงที่ปลายทาง
และอำนวยอวยพรพิธีกรรมใน
ค่ะ
คำอธิษฐานจากต้นทางมาถึงปลายทางทั่วได้ถึงกันนะฮะ
วันนี้ประสิทธิให้พิธีกรรมในวันนี้ จงเกิด
ค่ะ
วิธีการนี้
ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเท
ก็เป็นวิธีที่ ประสบความสำเร็จสำหรับผู้ที่อยู่ไกลนะครับเด้อ
ิน
ค่ะ
สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิเมธัมมังมหาประสิทธิเมสังฆังมหาประสิทธิเม
ค่ะอาจารย์คะแอดอยากให้ ขอบคุณอาจารย์นะคะแล้วก็อยากให้ย้ำที่ว่าเรื่องมหัศจรรย์เพราะว่าเพิ่นจุดธูปอยู่บ้านมันบ่ค่ะก่อนเพิ่นจะเดินทางมาครูบาอาจารย์นั่นก็ค่ะขอย้ำ
แสงแห่งเทียนที่ข้าพเจ้าได้จุดขึ้นนั้นขอบุญ
อ๋อ
อีกรอบนึงค่ะ
บารมีจงบังเกิดขึ้นฉับพลัน
พระ ท่านเจ้าคุณเขตนะครับท่านเจ้าคุณเขตท่านท่านชื่อเขต
ในสถานที่ประรำพิธีนี้ด้วยแสงยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวา
เมื่อกี้ท่านท่านให้วัตถุมงคลมาผมจะอ่านให้ฟังเด้อ
ค่ะ
เทพพยดาสิบหกชั้นฟ้า
หลวงพ่อเนนมหาเขตนะท่านท่านพูดภาษาพื้นบ้านเขมรมาจากสุรินทร์นะครับ
สิบห้าชั้นดินสิบสี่ห้องบาดาลขอจงเสด็จลงมา
ค่ะ
ณประรำพิธีนี้ณเกาะดอนโพนี้
ก่อนหน้านี้นะคืนวันที่ คืนวันที่สิบสาม
แห่งเมืองรักพานครนี้ด้วยเท
ท่านสวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วท่านอธิษฐานจิตถึงปู่อือลือนาคราชิ
น
ท่านบอกว่าขอเบิกทรัพย์อันเป็นพญานาคให้ลูกให้หลานได้สวัสดีไม่ใช่คือข้าวก่อน
ลำดับต่อจากนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญนาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์พร้อมทั้งพระเทเวราธิสายานันท์องค์นาคราช
ท่านก็เลยจุดธูปเสี่ยงทายนะได้ สองหกห้าในเวลาสองทุ่ม
ค่ะ
ในวันที่ สิบสาม
ได้โปรดประสิทธิ์
ค่ะ
พฤษภาหกห้า
ห้องช่องบาดาลเสด็จประทับ
ค่ะ
วันถัดมาคือวันที่สิบสี่พฤษภาหกห้าเวลาเก้านาฬิกาอาจารย์ได้ขอ
สุวรรณพระพราพิธีไทยรับเครื่องบำบวงสรวงสังเวยขออัญเชิญพ่อปู่อนันตนาคราชโปรดเสด็จมาประทานให้มีกินมีใช้พ่อปู่โมจรินโปรดเสด็จมา
อธิษฐานให้ท่าน ขอขอปู่อีกในครั้งหนึ่งจุดธูป หน้าหน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับได้ออกมา
ประทานความมั่นคงพ่อปู่ผู้ทรง โปรดเสด็จมาประทานยศศักดิ์ให้ใหญ่โต
สองหกห้าตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะ
พ่อปู่ศรีสุ
นะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นเหตุอัศจรรย์
โธโปรดเสด็จมาประทานเสน่ห์เมตตา
ถ้า ธูปก็จริงว่าธูปนี้เป็นธูปที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่การหยิบขึ้นมาจะให้เลขตรงกันเนี่ย
พ่อปู่ศรีสัตนาคาโปรดเสด็จมาประทานทรัพย์สมบัติพ่อปู่พญา
ค่ะ
เป็นเหตุอัศจรรย์ที่หาได้ยากมาก
ยศนาคราชโปรดเสด็จมาอวยชัย
ค่ะ
นะฮะ
ให้มีบริวาร
อาจารย์
ฝากเป็นบวกลบคูณหารด้วยท่านเด้อ
มาก พ่อปู่หน้าดำแสนสิริ
ค่ะ
ท่านอาจจะมี
จันทราโปรดเสด็จมาให้ความร่ำรวยเร็วพลัน
พระอาจารย์หลายๆท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านให้มาแ
พ่อปู่พญายัต
ค่ะ
ต่ว่า
นาโปรดเสด็จมาให้พ้นจากภัยหรือพ่อปู่พญาคันตสีเทวา
ขอให้ ทรัพย์นี่ขอให้สองหกห้านี้เป็นส่วนหนึ่งในการเบิกทรัพย์ของท่าน
โปรดเสด็จมาประทานความสำเร็จ
ให้
ค่ะ
ทุกประการแด่เจ้าภาพทุกท่านทุกคนผู้มีความ
เจริญในพระศาสนาสืบต่อไปเด้อท่านเด้อ
ค่ะโอ้ค่ะ
ศรัทธาในวิภาวะ
ค่ะก็สิขอขอบคุณอาจารย์แทนหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันความรู้แล้วก็แบ่งปันแนวทางดีๆเนาะค่ะ
และบุญบารมีแห่งองค์พญานาคราชพร้อมด้วยญาติธรรมบริวารทั้งปวง ได้นำมาถวายสักการะ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะ
บูชาขอทุกๆพระองค์โปรด
ครับเป็น
ค่ะ
ประทานพรอัน
แนวทางครับ
ค่ะค่ะ
ประเสริฐ
เอาขอ
ค่ะ
ให้บังเกิดความสุขความเจริญ้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม
เบิกทรัพย์อันเป็นสินเป็นโชคเป็นชัยเด อพุทธังเทวตังชัยมังคลัง
มีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
ธัมมังเทวตังชัยมังคลังสังฆังเทวตังชัยมังคลัง
บังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีให้มีที่ดินที่อยู่อาศัย
ขอคุณพระเทวดารักษาทุกคนทุกท่านถึงการละสำเร็จทุกคนทุกท่านเถิด
สาธ
มีทรัพย์สมบัติอันมั่นัคงดำรงคงเพื่อประกอบ
ครุ บ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
คุณงามความดีทนุบำรุง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รักษาพระพุทธศาสนา
สวัสดีมีชัยเด้ อ
และสร้าง
ก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วครับ จุดธูปตรงกัน อภินิหารเกิดขึ้นอาจารย์เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมนะครับ มีประกาศจดไว้นะครับเด้อ สอง หกห้าสองหกห้านะครับ สองหกห้าเด้อครับพี่น้อง นี่ประกาศจดไว้ครับไปฝันไปเสียมันครับโค้งโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้ครับ อ่า ไปฝันดีกับฝันบ่ดีก็ถือว่าผ่านไป ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆได้ต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งช่องนะครับเด้อ เพื่อเป็นพระคุณเพื่อเป็นนั่นพอได้ ค่าน้ำมันนะครับ กับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องขอให้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนทั่วหน้าทั่วตากันนะครับ มีหมานมีโชคมีหมานให้ถึงรางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อหมานทุกท่านทุกคนนะครับ ผมก็ดีใจภูมิใจครับพี่น้องมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ